แม้ว่าจะเพิ่งผ่านเกมพรีซีซั่นไปเพียงแค่ สอง นัดครับ แต่กระแสความชื่นชมของทั้งไรอันเคนท์แล้วก็รีอานบิลสเตอร์เริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเกมที่เพิ่งเจอเพิ่งจะจบเป็นไปนะครับเพิ่งจะจบกันไปกับเกมที่เจอกับแบรดฟอร์ดซิตี้นะครับเด่นมากๆทั้งไรอันเคนท์และก็บริวสเตอร์แต่วันนี้ครับข่าวมันค่อนข้างจะเทไปที่ทางไรอันเคนท์เพราะว่าเขามีข่าวมานานและกับการถูกยืมตัวไปเรนเจอร์นะครับซึ่งยังไม่ลงตัวสักทีนะฮะแล้วก็จากที่เห็นเด่นขนาดนี้เนี่ยหลายคนก็เริ่มอยากที่จะเก็บไว้แล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งแฟนบอลหลายๆคนอยากจะให้เก็บไว้เป็นตัวสำรองสลับสับเปลี่ยนกับซาดิโอมาเน่กันแล้วนะครับส่วนบิลสเตอร์ครับค่อนข้างชัดเจนว่าเขาไม่ไปไหน น่าจะเป็นตัวสำรองต่อจากโรเบโตเฟอร์มิโนและก็ดิวอกโอริกี้นะครับดีไม่ดีนะครับโดยเฉพาะในรายของบริวสเตอร์เนี่ย อาจจะถึงขั้นเป็นอันดับสองรองจากเฟอร์มิโนเลยด้วยซ้ำนะครับผมมองว่าอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าเขาเล่นดีจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนัดที่เพิ่งจบไปเนี่ยเพิ่งเจอกับแบดฟอร์ดเนี่ย ถ้าเทียบกันเฉพาะนัดนั้นเนี่ยบริวสเตอร์ทิ้งห่างโอริกี้แบบคนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลยนะฮะแต่ในคลิปนี้ครับเราจะพูดกันถึงไรอันเคนท์นะครับผม ยิ่งฟอร์มเด่นแบบนี้นะครับฟอร์มเด่นแบบนี้ก็ทำให้มีกระแสหลายๆกระแสนะครับโดยเฉพาะ โดยกระแสที่อยากจะเก็บไรอันเคนท์ไว้กับทีมนะครับก็มีอดีตนักเตะและก็อดีตผู้จัดการทีมของเรานะครับอย่างเคนนี่ดาวกลิชเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เจอเก้นคล็อปกับเจอราร์ดเนี่ยก็ถือว่าสนิทกันแหละนะครับแล้วก็อยากจะช่วยกันในเรื่องการทำทีมอยู่แล้วถ้าไม่ติดอะไรเนี่ยคล็อปก็คงให้เจอราร์ดนะครับยืมไรอันเคนท์เหมือนฤดูกาลที่แล้วไปแล้วแหละแต่ครับ แต่เคนนี่ก็บอกว่าที่มันยังไม่จบเนี่ยเพราะว่าคล็อปเองก็อยากจะใช้ไรอันเคนท์เหมือนกัน เคนท์ก็เลยยังไม่ได้ย้ายไปเรนเจอร์สักทีเคนนี่ดาวกลิชนะครับเขาคิดว่าคล็อปก็อยากจะเก็บเคนท์ไว้กับทีมนะครับเจอราร์ดเนี่ยยืมนักเตะดาวรุ่งของลิเวอร์พูลไปหลายคนเลยเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเพื่อยกระดับทีมเรนเจอร์นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันกับฤดูกาลนี้เขาก็อยากจะยืมไรอันเคนท์อีกเหมือนกันเพราะว่าเรนเจอร์ก็ยังไม่มีตังค์ที่จะซื้อไรอันเคนท์นะครับ ไม่มีตังค์ที่จะซื้อขาดอะนะ บอกว่า อย่างที่บอกไปว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยอยากจะช่วยเจอราร์ดอยู่แล้วอยากจะให้ยืมอยู่แล้วนะฮะแต่มันติดตรงที่ว่าคล็อปเนี่ยก็อยากให้เคนท์เนี่ยอยู่ในทีมลิเวอร์พูลเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลเองเนี่ยยังอยู่ในช่วงปรีซีซั่นอยู่แล้วก็ยังขาดนักเตะตัวหลักนะครับในแนวรุกหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเน่เฟอร์มิโน่นะครับแล้วก็ซาร่านะครับยังขาดอยู่ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเคนท์แล้วก็วิลสันเนี่ยถึงได้โอกาสลงโชว์ฝีมือตัวเองในช่วงปรีซีซั่นนะครับและถ้าไรอันเคนท์นะครับทำผลงานได้ดีได้เข้าตาเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้รับอนุญาตให้ย้ายออกครับ เพราะว่าคล็อปเองเนี่ยน่าจะต้องการเคนท์อยู่ในทีมชุดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือข่าวจากเคนนี่ดอกลิชนะครับผม ทีนี้จากเกมที่แล้วจากเกมที่เราเห็นกันไปนะครับ ก็คือเกมที่เจอกับแบรดฟอร์ดซิตี้เนี่ย เด่นที่สุดสองคนเลยจริงๆก็คืออย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ ก็คือเคนท์กับบริวสเตอร์นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าสองคนนี้นะครับผม น่าจะเป็นตัว rotation ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ backup ด้วยนะครับ ผมว่าศักยภาพของเคนเนี่ยพอที่จะ เป็นตัวสลับสับเปลี่ยนกับมาเน่ได้ในต้องในเวลาที่ต้องการจะพัก มาเน่นะครับ ต้องการจะพักมาเน่เคนก็สามารถที่จะ ลงเล่นได้เลยนะครับผมไม่ไม่น่าจะใช่ตัวเลือกอันดับสามอันดับสี่อะไรแบบนั้นนะครับคือถ้าอยู่กับทีมต่อเนี่ยผมว่าเขาได้ลงเล่นแน่นอน จากสไตล์การเล่นแล้วเนี่ยมองเผินๆอาจจะคล้ายมาเน่แต่จริงๆแล้วครับเขาจะหุบเข้ามาข้างในมากกว่ามาเน่นะครับมาเน่จะอยู่เลาะริมเส้นเลย นะครับแล้วค่อยๆแล้วค่อยเลี้ยงตัดเข้ามา แล้วถึงจะยิงหรือจะส่งก็ตาม แต่เคนเนี่ยครับเขาจะวิ่งหุบนะฮะวิ่งหุบเข้ามาข้างในนะครับวิ่งจี้เข้ามาหาตำแหน่งของบิลสเตอร์หรือตำแหน่งของเฟอร์มิโนแบบนั้น จะสไตล์การเล่นทางการวิ่งเนี่ยค่อนข้างจะต่างกัน ดังนั้นเนี่ย คิดว่าไรอันเคนก็น่าจะลงมาเปลี่ยนเกมได้นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับหรือว่าในเกมบอลถ้วย ผมว่าตัวนี้ควรเก็บไว้มากๆ เช่นเดียวกับบริวเซอร์นะครับผมเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยถ้ามาดูแผงแนวรุกของเรานะครับซาร่ามาเน่เฟอร์มิโนมีชาคิรี่มีโอริกี้มีเคนมีบริวสเตอร์ ค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับค่อนข้างลงตัว ถ้าไม่มีใครย้ายออกนะครับ ถ้าไม่มีใคร โดนปล่อยยืมตัวอะไรไปอีกเนี่ยก็คิดว่าค่อนข้างลงตัวแล้ว ส่วนใครที่กำลังลุ้นวิลสันอยู่วิลสันกับลิเวอร์พูลยังยังมีทิศทางการเล่นที่ต่างกันนิดนึงอยู่นะครับยังยังประสานกันไม่ลงรอยนะครับโดยเฉพาะ เกมสองนัดเนี่ยทั้งเจอทรานเมียทั้งเจอแบดฟอร์ดเนี่ย ค่อนข้างจะบุกทางซ้ายเยอะทำให้ผู้เล่นที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยไม่ค่อยเด่นนะครับหลายๆคนที่อยู่ฝั่งขวาไม่ว่าเป็นคีจาน่าฮูเวอร์นาธาเนียลคลาย บ๊อบบี้ดันแคน เนี่ยแฮร์รี่วิลสันเองเนี่ยพวกนี้พอไปอยู่ทางขวาแล้วไม่ค่อยเด่นเลย แต่ทางซ้ายเนี่ยจะมาเด่นแทน ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่ากรณีของวิลสัน เขาจะพิสูจน์ตัวเองต่อได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าในอีกระยะหนึ่งก็น่าจะได้ แต่ตอนนี้เหมือนลักษณะการวิ่งการทำทางการ อะไรหลาย ๆ อย่างยังจะต้องปรับตัวอีกนิดนึงนะครับ ในกรณีของแฮร์รี่วิลสันนะครับผมอ่ะนี่ก็คือความฮอตความร้อนแรงของทั้งไรอันเคนของทั้งรีอานบิลสเตอร์นะครับผมที่ทำไมคล็อปถึงยังไม่ปล่อยให้ไปอยู่เรนเจอร์กับเจอราร์ดสักทีนะครับเดาจากตอนนี้ผมคิดว่า น่าจะอยู่ในแผนน่าจะเป็นสำรองเบอร์สองต่อจากซาดิโอมาเน่ได้เลยได้เลยนะครับผมอ่ะขอบคุณนะครับที่ติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone ครับ